ต่อให้ไม่มีหมวกนะน้อง ยังไง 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 ยังไงจ้า ยังไง และยังไง และยังไง ว้าอ่ะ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 โคตรตึงโคตรก๊อตโคตรอันตราย อ่ะอ่ะอ่ะโคตรตึงโคตรก๊อตโคตรอันตรายครับนอนๆเว้ย
ว่าพี่ Jakkaphat ยูทูบเบอร์สตรีมเมอร์ประเทศถงประเทศไทยโอ้ยสองควงอย่างตึงอุ้ยมีมีดตึงด้วยอันนี้มันสายตึงมานี่
มา แดง ฮะ ไอ้นี่มาไอ้หนุ่มมา ไอ้หนุ่ม ได้เล่นได้เล่นน้องดีขอได้ยิงหัว เว้ยไม่โดน แรงว้าว้าแดงว้า มันไม่ตายว้าว แดง ว้าว มันไม่ตายวะ ว้าวยายหนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเว้ยมันบล็อกกูอีกแล้ว ไอ้วอลบล็อกอีกแล้ว เว้ยไม่โดน ว้าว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 ก็เต็งโคตรการโคตรอันตราย <laughs> ตะโกนทำไมวะ แล้ววงแกบีบอ่ะดิ เอาดีไอตัวนี้กินเล่นกันนานจังวะโอ้โหเอาดี ออกมาดิออกมาดิเร็วเล่นนานมากตัวเนี้ย เล่นกับคนเนี้ยมันนานเกิน <laughs> ว้าอ่ะ ว้าอ่ะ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 
พี่จักรพงศ์ Jakkaphat ยังอยู่หรือเปล่า
ว้าอ่ะ ว้าอ่ะอ่ะ
โอ้ย Jakkaphat ยังอยู่เว้ย ไอ้เหี้ยโคตรตึงแต่ขวา
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะชิบหายเหี้ยกูยิงอะไรของกูเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะ
อุ้ยอะไรล่ะเฮ้ย เอา เอา อุ้ย อุ้ยเขาชุบตัวเองขึ้นมาอะไรล่ะทุกคนโดนหัวเต็มๆหรือเปล่าเมื่อกี้น่ะ